นี่ค่ะ เสร็จแล้วผักโขมอบชีสของเรา อบไปประมาณห้านาทีพอนะ เพราะว่ามันถ้วยเล็ก เดี๋ยวมันจะไหม้ เดี๋ยวเอาไปให้แม่ชิม นี่คือผักโขมอบชีสที่เราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะให้แม่เป็นคนชิม อู้ดูหน้าตาดี <laughs> มันร้อนนะแม่ มันร้อนนะ แม่ต้องอันนั้นก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เออ เออ ยืดไหม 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 เออ ยืด ทุกคน ยืด เห็นไหมให้แม่ทำยืด เออ แม่ทำเก่งว่ะ <laughs> อ่า ชิม แม่ชิม แม่เป่าก่อนนะ แม่เป่าก่อน มันร้อน มันร้อน ร้อน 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 เพิ่งเอาออกมาจากเตา เออ ร้อน ร้อนแรง ร้อนแรง
ร้อนแรง ร้อนแรง
เออ
ร้อนแรง อืม ยืด อืม อร่อย
อร่อยอีกแล้ว <laughs> อ่า
อีกเอาอีกคำหนึ่ง
อร่อยอีกแล้ว เห็นไหม
อืม
ดูดูดูนี่นี่นี่ดูความยืด ดูความยืดของชีส ดูความยืด นี่ ไอ้ยา ดูความยืดของชีส นี่ ถ้าแม่บอกว่าอร่อยก็คืออร่อยแล้ว แต่แม่เขาไม่ค่อยติ แต่ถ้าติเขาจะบอกนิดเดียว นิดเดียวลูกอะไรอย่างเงี้ย เออ อุ้ย อร่อย
รสชาติพอดี
อ่า รสชาติพอดีเลยเห็นไหมคะ อันนี้แบบบ้านๆนะ